ไปแล้ว เรียบร้อยแล้ว ลงมาที่หลังอ่ะ ว้ายไม่ไหวเดี๋ยวก่อน อาจารย์เขาเปิดกี่โมงเนี่ย เขาเปิดกี่โมง สิบโมง อ้าว
ก็ถ่ายก็ถ่ายอะไรเข้าหนูอะ ก็ยืนถ่ายนี่ดิ
เขียวส้มม่วงโอ้ มีส้มก็ได้ที่แปด โอ้ วางตะเกียบเข้ามานู่น โอ้โหแล้วใครจะตักให้เนี่ย
เบียร์สวัสดีครับ เบียร์รถจอดที่ไหน เอารถอะไรไปขึ้นไป
พวกปล่อยลมไปแล้ว
ไปเบียร์
จอดนาน
ว่าจะไม่เข้าเลยลูกหลังก็จะลงก็น่ะ
เนี่ย
เออนัดจะไปดูลูกหลังอีก
พอดูพอดูข่าวว่าได้เที่ยว
ห้า เก้าเก้าหก หก
แปดเที่ยว แปด เมื่อวานผมไปหาจะทำนะครับได้ได้แค่สิบหกเที่ยว
ไหนๆก็ไหน
หมื่นสองกับสิบแปด
หืม
สี่ซอยซอยละสามเที่ยว
สามเที่ยวมันจะได้ร้อยห้าสิบเมตรนะ พอผมเที่ยวเดียวได้ห้าสิบเมตรเลย ก็เอาคนมันโรยเปลี่ยน <laughs> มีอีกคันคันสีน้ำเงินนะโรยไม่ค่อยเป็น ที่ผายบอกอ้าวค่อยๆโรยรวด ไอ้ขาวคนนั้นเอาสาลี่ไว้โอ้โห มันใส่ในหม้อเลย รถสีเลย อ้าวแล้วหมดแล้ว
ขับไปแต่งไป
กินกาแฟไหมกาแฟยังไง เนี่ย ฮะ กาแฟเอ็มร้อย
ดังดูเด็กๆ
เอาเอ็มร้อย ลิโพร้อยกินลิโพ
แหม รีโพต้องรอต้องรอ
ใคร
ล้อ
นี่ก็หลอกใคร
เอาเลยพี่โน่นอ่ะ
ยุบไหล
พ่อไอ้ลุงไม่ใช่เหรอ
กาแฟไม่แพงกว่า สิบห้าบาท
พ่อ ไอ้ลุงไม่ใช่เหรอนะ
กินเหล้าผมผมจะกินอยู่
อืมเหล้ากูไม่บ่นแพง
เฮ้ยวัน วันนั้นวิ่งออกมามันก็เลยไปถามผู้ไปส่งคนแก่เห็นว่าแก่
อ๋อ
ไม่รู้
แล้วพี่อยากรีบไปไหนอ่ะผมก็
หายเลยเออไปโน่นไปคนแก่ไปเอาคนแก่ไปหาหมอ
แกเป็นลมเหรอ
สรุปแล้วรู้ไหม
มาทำแผล
พาผมแพ้นั่งอยู่บ้านอบตสุดหล่อน้อยอ่ะ
เออเอารู้อยู่เห็นรถไม่จอดแต่แวะอยู่นะเว้ยยังแวะไม่ได้
อ๋อ อ๋ออ๋อพี่อยากกลับมางี้นะ กลับมาผมยังไม่ผมยังไม่กลับนี่ไง
กลับไปโน่น ยังยังกลับสถานโลกเย็นอยู่ประตู
เย็นเลยอะ
แหมแพง
วันยาวดิ
เอ็มร้อยก็จะรอ
พี่โปมีมีประโยชน์นะ
สีม่วง
ครับ
หัวใหญ่ๆจัดลงตลาดเลย
โอ้ยคนถือที่แย่
ดมยาดมแล้ว โอ้ออกไปโน่นมันรอด้วย แหมแย่เลยนะ
ไอ้คันนั้นจอดมันจอดตรงนั้น
อะไรมาเนี่ย
นักเรียนมันเยอะอะก็สี่ร้อย สี่ร้อยก็หกร้อย
มีที่ไหน ที่ไหนวะ อินเดีย ตัง ทุกปีได้เราเรียนอะไร
มีก็มีงบอยู่มั้ง
แน่นั่งไทย สำหรับมันต้องทำขาตั้ง วางว่า เออวางลงได้
พัดตัวก็พอ หมวกกันน็อกหรือเปล่า